มีแฟนแหละผู้สาวมีแฟนแหละ
บ่รู้เดี๋ยวนี้
มีแฟนแหละแล้ว
ก็เจ้าหั้นเดะ
กูคืน
เขิน
แปลกแท้กินยาผิดซองบ่น้อนี่เนาะ
เป็นหยัง
แต่ว่าที่ห้องเพลงห้องอะไร
เตนอว่าโอละโนนางเอ้ยเจ้าก็เคยคิด
One, two, three, come on!
สบายดีทุกคนมื้อนี้วอนวิวจะพาทุกคนไปอ่าโทรผู้สาวอยู่เนาะอ่า Facebook คือเก่าแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดออนวอนวิวอ่าเห็นผู้ใดออนแล้ววอนวิวจะขี้คาผู้นั้นจะเฮ็ดแบบอ่าจีบเขาเจ้าหั่นนะแต่ว่าแบบจีบหยอกหยอกเขาเจ้าแล้วหลังจากนั้นวอนวิวจะฮ้องเพลงให้อ่าให้เขาเจ้าฟังโอเคมื้อนี้วอนวิวมีอ่าแขกพิเศษบ่แม่น
แกล้งว่าซั่น
มือกีตาร์วอนวิวแต่วอนวิวจะฮ้องเพลงให้เขาเจ้าหั่นนะชื่อหยังสบายดีสะกองแหละ
สบายดี ซื้อแก้วเนาะเกินที่ฮักก็ได้ว่าซั่น
โอเค โอเคพร้อมพร้อม
พร้อม
โอเคพร้อมไปเบิ่งคลิปกันเลย โอเค let's go
ลุยกันเลย
โอเคเอาโถผู้นี้รุ่นเอื้อยก็
ว้าว
เออรุ่นเอื้อย แต่ว่าแต่ว่าอีออกก็เจ้าอะนะฮับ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 
เป็นหยังแปลก
เฮาเห็นหน้าดีๆเด้
ๆเอาเห็นแต่ตานี่ก็พอแล้วเฮ็ดอีหยังอยู่คะ
ร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์เฮาเบิ่งหน้าดีๆดูอยากเห็นหน้าว่าซั่น
บ่กล้าให้เบิ่ง
เป็นหยังเนาะยังบ่เคยเห็นจักเทื่ออยากเห็นหน้าว่าซั่น
รุ่นรุ่นเอื้อยก็
เป็นอิหยังวะว้าว
รุ่นหยังก่อโอ้ขี้เลนี่แหละต้องรุ่นละ
รุ่นเอื้อยแต่ว่าน้องก็ฮัก
แม่นบ่
แม่น
แม่น
มื้อนี้มาแปลกแต่เด้มื้อนี้นะ
ฮะ
ฮักฮักก็ได้วะบ่ได้อะ
ฮะ
ฮักก็ได้วะบ่ได้อะ
ได้หักโดนแทงอยากให้หัก
ฮักเด้อกูเขิน
โอ้แปลกเดี๋ยวมาแปลกแต่
เอาอีแปลกหยังเด้ก็โทรลิ้นเนี่ยเนาะมันเหงาช่วงโควิดเด้ช่วงโควิดเด้ก็โทรลิ้นนั่นแหละ
แปลกปกติเห็นเราแบบนี้ ตอนนี้อยู่ไส
เอออยู่อยู่อยู่ในใจเจ้า
อืม
มาแปลกเลยมื้อนี้ นี่นั่นเลยเด้
ไม่ใช่
กินยาผิดซองบ่เนาะนี่เนาะ
อันใดก็อันใดก็
กินยาผิดซองบ่เนาะนี่เนาะ
กินยาพิซซ่ากินยาพิซซ่า
บ่บ่เคยสูบยานี่กินยาไม่ยังก็กะเว้าความจริงเด้เนาะ
บ่ฮู้ได้แปลกเลย
ก็เว้าความจริงเลย
แต่ว่าที่ห้องเพลงห้องอะไรไหม
โอเค
ห้องไหม
มักมักเพลงหยังเพลงลาวอ่ะเพลงไทยอ่ะ
เพลงอย่างก็ได้ห้องมารถ
โอเคยกมือแด้ยกมือแด้บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส
เสียงดีแท้
ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เตนอว่าโอละนอนางเอ้ยเจ้าก็เคยคิด <laughs> หยุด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 
เป็นนั่นแหละอยู่
เมาเบียร์บ่นี่หรือว่าเมาอย่างนี้
เมากักตัว
เมากักตัวนี่นะ
เมื่อคืนนอนฝันวันวิวนอนฝันว่าอยู่อันหอหลายโพดจนนั่นนอนฝันว่ามีคนมาบอกมาบอกว่าคันเจ้าโบยานั่นติดโควิดนะมื้ออื่นเจ้าต้องโทรหาคนที่แอบฮักจะดีเลยมาสั่นวันวิวก็เลยโทร
โอเคเอาซ้ำนี่ก่อนนะ
อืม
โอเคบาย
อืม
บาย
บายโอเค
บ๊ายบาย
โอเคโอ้ทุกคนเออแบบตื่นเต้นอะนะกะกะบ่เคยโทรเขาเจ้าเดี๋ยวนี้แต่ว่าเห็นเขาเจ้าอ้อนบนวิวก็เลยโทรแบบยอกกวนแบบจีบอะนะแต่กะฮักเด้อโอเคโอเคทุกคนวันนี้จะไปต่อคนใหม่โอเคอ๋อเหรอแม่ยังเกาะบ่ได้
ของเพลงให้ฟังได้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์เบอร์หนึ่งห้องเบอร์หนึ่งห้องถามแต่มีแฟนแหละผู้สาวมีแฟนแหละ
ของเพลงให้ฟัง เดี๋ยวนี้
มีแฟนแหละ
โดยโดย
บองเพลงให้ฟังแล้วเนาะมีผู้บ่าวเนาะแล้ว
กระเจ้าหันเลย
นานเขินเลย
ว่าซั่น
กระเจ้าหันนี้
น่ะคอยนี่โอ้ฮักเด้อฮักเด้อเออที่ฮักซื้อหยังเกาะที่ฮักซื้อหยังเกาะ
แต่ที่หักขั้นแหละ
ว่าซั่น เขินเลย
มึงก็คือเนี่ย ชื่ออ่านูน่าสิวะ
อ่า
นูน่าเนาะอ๋อ
ร้องเพลงให้ฟังไหม
โดยโดยโดย บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้เงืดใจอยู่เต นอ ว่าโอละนอนางเอ้ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาเอเกิดอีกก็กะย้อนว่า ย้อนว่า
อะไรของมัน
โอเคโอเคพอพอเสียวพอ โอ้เสียดายเน็ตมันตัดทุกคน โอเค ทุกคน ผ่านไปนั่นก็เป็นการลิ้นมุกแล้วก็จีบผู้สาว โทรเขาเจ้าก็ว่าอ้าวมื้อนี้คือว่าแปลก โอเค ทุกคนอาจจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์เด้อโอเค บาย